ครับสำหรับการบรรยายกฎหมายครอบครัวในวันที่สองนะครับ โดยท่านอาจารย์สมชัยนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็จะเน้นบรรยายเกี่ยวกับบับห้านะครับ ก็คือกฎหมายครอบครัวนะครับ ก็จะมีบับห้าเดิม บับห้าใหม่ บับห้าปัจจุบันนะครับ อาจารย์ก็เน้นย้ำในรอบที่สองนะครับ แต่ว่าในการออกข้อสอบนั้นไม่ออกข้อสอบนะครับ แต่ว่าจะจำเป็นกับการประกอบอาชีพนะครับ อย่างเช่นทนายความหรือว่าที่ปรึกษาทางกฎหมายนะครับ อ่าแล้วก็ในพรบให้ให้ใช้บทบัญญัติบับห้าแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ พศสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ ก็จะมีมาตราสาม มาตราสี่ มาตราห้านะครับ แล้วก็มาตราหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็มาตราหนึ่งห้าเก้าแปดทับสองเก้า แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดสี่นะครับ ก็จะไม่น่าจะออกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วอาจารย์ก็พูดถึงการออกข้อสอบของอาจารย์นะครับ ก็จะออกตามที่นึกได้นะครับ ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับในการออกข้อสอบ ก็จะเน้นในเรื่องที่บรรยายไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องที่ได้กล่าวไปในเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ออกข้อสอบนะครับ แล้วถ้าเรายังจำได้นะครับ ถ้าเราย้อนไปดูตามสถิติอของข้อที่เป็นครอบครัวแล้วก็มรดกนะครับ สิบปีย้อนหลังเนี่ยก็ไม่เคยออกซ้ำมาตราเลยด้วยนะครับ แล้วถ้าเราย้อนมาดูในข้อ แปด นะครับ วิชาครอบครัวกับมรดกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ สิบสาม ปีมานี้นะครับ ใช่ไหม สิบสาม ปีมานี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมาตราหนึ่งหกสองเก้าเข้ามาสอดแทรกนะครับ อ่า เกือบที่จะทุกสมัยเลย เวลาเราสืบค้นฎีกาเนี่ยก็ลองสืบค้นฎีกาตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าดูนะครับ ว่ามีฎีกาใดที่น่าสนใจแล้วก็มีมาตราหนึ่งหกสองเก้าสอดแทรกอยู่ในนั้นบ้างนะครับ อย่างปีสออสมัยที่เจ็ดสิบห้าเนี่ยก็เป็นพวกอยู่ในหมวดมาตราหนึ่งหกหมดเลยนะครับ อลองไปสืบค้นกันดูนะครับ อลองหลังจากเราสืบค้นมาแล้วเราก็ลองมาเช็คที่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะบอกว่าฎีกาไหนที่เคยออกข้อสอบไปแล้วนะครับ แต่ว่าหลังๆนี้ท่านอาจารย์ก็จะเป็นผู้แต่งโจทย์เองนะครับ ก็จะไม่มีฎีกานะครับสำหรับมาตราในวันนี้นะครับ ก็จะมีมาตราหนึ่งสี่สามห้านะครับ แล้วก็มาตราหนึ่งสี่สี่แปด แล้วก็การนับอายุของบุคคลนะครับ อย่างมาตราหนึ่งสี่สามห้าก็พูดถึงการมั่นนะครับ จะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้ว การมั่นที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติวรรคหนึ่งเป็นโมฆะนะครับ แล้วก็การสมรสจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้ว แต่ในกรณีที่มีเหตุอันควรนะครับ ศาลอนุญาตให้ทำการสมรสก่อนนั้นได้นะครับ อาจารย์ก็เลยพาไปดูมาตรา สิบหก เกี่ยวกับอายุของบุคคลนะครับ ก็คือนับตั้งแต่วันที่เกิด จนถึงวันที่ก่อนเราเกิด หนึ่ง วันนะครับ เป็นวันครบรอบอายุ หนึ่ง ปีนะครับ ครับต่อมาเป็นมาตราหนึ่งสี่สามเจ็ดนะครับ การหมั้นจะสมบูรณ์เมื่อฝ่ายชายได้ส่งมอบหรือโอนทรัพย์สิน อันเป็นของหมั้นให้แก่หญิงนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่า จะสมรสกับหญิงนั้นนะครับ เมื่อหมั้นแล้ว ก็ให้ของหมั้นตกเป็นสิทธิแก่หญิงนะครับ แต่มันก็จะมีฎีกานะครับ ฎีกาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสองห้าสามห้านะครับ นี่ก็ เป็นว่าด้วยเรื่องครับกับว่าไม่มีเจตนาการจดทะเบียนสมรสกันนะครับ ก็ย่อของฎีกาก็จะมีอยู่ว่าโจทก์ที่สองกับจำเลยที่สามเนี่ย เพียงแต่ประกอบพิธีแต่งงานกันเพื่ออยู่กินกันตามประเพณีโดยไม่มีเจตนาจะจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย เงินทั้งหลายที่ฝ่ายโจทก์มอบให้ฝ่ายหญิงจึงไม่ใช่ของหมั้นและสินสอดตามกฎหมาย แม้จะมีการหมั้นกันตามประเพณีและมอบสินให้แก่กัน ในขณะที่จำเลยที่สามอายุยังไม่ครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ โจทก์ก็หามีสิทธิ์เรียกคืนไม่นะครับ ในวันนี้อาจารย์ก็เน้นมากและมากเลยนะครับ ในมาตราหนึ่งสี่สามเจ็ดครับเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับก็มีอีกฎีกาหนึ่งก็มีฎีกา สามศูนย์เจ็ดสอง ทับสองห้าสี่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวลองไปศึกษากันดูนะครับ เรา หลังจากเราสืบค้นมาแล้วเราก็ลองมาเช็ค ที่หน้านี้นะครับหน้านี้ก็จะบอกว่า ฎีกาไหนที่เคยออกข้อสอบไปแล้วนะครับ แต่ว่าหลังๆนี้ท่านอาจารย์ก็จะ เป็นผู้แต่งโจทย์เองนะครับก็จะไม่มีฎีกานะครับ